โอ้โหเสียงโคตรดัง นี่ลื่นมากนะครับที่สำคัญรอกทุกตัวเราแถมสาย พี อี ให้ด้วยนะครับในราคาเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยท่านผู้ชมจะเอาคันแปดฟุตจับคู่กับรอกเบอร์ หกพัน หรือว่าจะเอาคันเก้าฟุตสิบฟุตจับคู่กับรอกเบอร์ สามพัน คะไซส์ได้นะครับแจ้งแอดมินเลยนะครับนะ อือหือ ครับดู โอ้โห โอ้ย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  ไม่เล็กครับ โอ้ นี่ คันซีบรานะครับ โอ้โห ก็คันนี้เป็นคันตันครับเล่นได้ทุกอย่างนะครับหน้าดินตีเหยื่อสดนะครับเล่นเหยื่อสดพวกปลาขาวชะโดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเบ็ดกระชากหรือว่าเล่นทะเลนะสบายๆครับอ่าช่วงนี้นะครับเห็นพากันไปตกอ่าหน้าดินเหยื่อสดนะครับหรือว่าอ่ะตัวนี้นะครับรอกคันชุดนี้สามารถไปเล่นเขาเรียกว่าเบ็ดนรกได้อันนี้ผมผมไม่ได้สนับสนุนนะแต่มันทำได้นะครับท่านผู้ชมนะครับความเหนียวนี่ระดับ ซี ไอ เอ รู้จักไหมเคยดูไหมหนัง ซี ไอ เอ อ่ะอืมสุดยอดจริงๆโคตรเหนียวเพราะว่าคันนี้มันเป็นคันตันท่านผู้ชมนะครับอ่ะจัดโปรโมชั่นให้เลยชุดเจ็ดเก้าเก้าฟังคลิปนี้ให้จบนะครับนะชุดเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าราคาไม่ถึงพันเนี่ย ท่านผู้ชมได้อะไรไปบ้างโคตรคุ้มบอกไว้เลยคลิปนี้นะครับอ่ะท่านผู้ชมนะครับคันรุ่นนี้นะครับเป็นคันซีบรานะครับมีตั้งแต่กี่ฟุตนะแปด เก้าและสิบนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับในราคาเดียวเจ็ดเก้าเก้านะครับเรามีของแถมให้สุดยอดมากๆนะครับก่อนอื่นนะครับคันใช่ไหมนี่มีสองสีอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนส่วนคันนะครับมีสองสีอ่ารอกนะครับมีทั้งเบิด อ่าทั้งหมดเออไม่ต้องตัดออกนะอ่ามีทั้งหมดเนี่ยสี่รุ่นนะครับเอ้ยไม่ใช่สี่รุ่นสี่เบอร์นะครับอ่ะไล่ตั้งแต่เบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน และเบอร์ หกพัน นะครับรอกรุ่นนี้นะครับที่สำคัญเลยแถมสาย พี อี ไปในตัวนะนะนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวพามาดูนะครับผมจะจับคัน อ่าความยาวนะครับ อ่าสามเมตรเนี่ยเขาเรียกว่าสิบฟุตนะครับนะ คันรุ่นนี้นะ จัดไปใส่กับ รอก Pioneer Blackberry นะครับ รอกรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรลื่นท่านผู้ชมดูนะครับนี่ลื่นมากนะครับที่สำคัญรอกทุกตัวเราแถมสาย พี อี ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับในราคาเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยท่านผู้ชมจะเอาคันแปดฟุตจับคู่กับรอกเบอร์ หกพัน หรือว่าจะเอาคันเก้าฟุตสิบฟุตจับคู่กับรอกเบอร์ สามพัน คะไซส์ได้นะครับแจ้งแอดมินเลยนะครับนะตัวนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบความโค้งความเหนียวของคันครับ จัดไปเลยบุ๋ม อือหื ดูครับดู ดูครับเสี้ยวพระจันทร์ครับเอามือต่ำลงบุ้ม อ่าเห็นไหม โอ้โหสุดยอดครับคันตัวนี้เป็นคันตันครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูเห็นไหม คันตัวนี้เป็นคันตันครับเห็นไหมนี่สำหรับใครที่จะเอาไปเล่นงานทะเลนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเหมาะหนึ่งงานทะเลนะครับสองนะครับไปเล่นเบ็ดกระชากสามนะครับไปเล่นตีพวกหน้าดินเหยื่อสดพวกสายโหดอะไรเนี่ยผมบอกสุดยอดเลยนะครับนี่ที่สำคัญ ตัวนี้นะครับรอก Pioneer Blackberry เราแถมสาย พี อี ให้เต็ม spool นะครับทุกเบอร์นะครับมาดูนะครับเบอร์ สามพัน ก็เต็ม สี่พัน ห้าพัน เต็มทั้งหมดนะครับที่สำคัญสั่งซื้อกับเราวันนี้ นะสายมีแล้วใช่ไหมผมแถมตะขอเบ็ดอ่ะผมสั่งมาตั้งหากเลยผมแถมตะขอเบ็ดครับตัวนี้เลย นี่ แต่มันจะคะเบอร์ไปให้นะครับบางคนได้เบอร์ใหญ่บางคนได้เบอร์เล็กนะตัวนี้เป็นตะขอเบ็ดของนะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะจะเป็นเบ็ดแบบ อ่าตัวนี้เป็นเบ็ดงานทะเลนะครับแต่ว่างานน้ำจืดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกลือทำอะไรเบ็ดตัวนี้ไม่ได้ก็ ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับแห่งความแข็งนะครับเจ็ดเก้าเก้านะครับสนใจขนาดไหนนะครับดูรูปภาพได้อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่ารอกรุ่นนี้กับคันรุ่นเนี้ย น่าโดนอ่ะโคตรลื่นอ่ะสาม สามบวกหนึ่งลูกปืนนะบอกไว้ก่อน นะครับ โอ้โห สุดจริงไรจริงครับผม ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห แม่งโคตรมัน โอ้โห ดูปลายคันครับท่านผู้ชม งัดเลยงัดเลย โอ้โห โอ้ สุดสุดสุดท่านผู้ชม สุดครับสุด โอ้โห โอ้ย ไม่ยอมครับไม่ยอมโอ้โห โอ้มา ขึ้นมา ขึ้นมา
เสียงโคตรใส
สุดยอดจริงๆ โอ้โหโอ้โห เนี่ยสาย พี อี แถมให้ครับผมผมบอกเลยโคตรสุดยอด
สีแดงตามคอนเซ็ปต์รอก
เอา พี่ปลาใหญ่ได้หนิพี่
นะ
ปลาใหญ่ได้หนิ
อัดไม่มาเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตัวใหญ่มาก
มัดครับ ปากคือแห้งดีแต่มันเห่าเอา
ปลาหาวน้ำ
ไอโทรมาอ่ะเดี๋ยวมาทำไม
อื
โอ้โหคันเป็นสระอาแล้วนะครับก็คันนี้เป็นคันตันครับเล่นได้ทุกอย่างนะครับหน้าดินตีเหยื่อสดนะครับเล่นเหยื่อสดพวกปลาขาวชะโดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเบ็ดกระชากหรือว่าเล่นทะเลนะสบายๆครับรอกตัวนี้เป็นไพโอเนียครับลูกปืนกันน้ำเค็มทุกตัวนะครับมีสามตัวเสียงกิ่งแถมสาย
ม
พี อี ด้วยในราคาเจ็ดเก้าเก้าผมแถม ดวงเบ็ดนะครับตะขอเบ็ดที่ใช้กับงานทะเลกันน้ำเค็มให้หนึ่งซองครับมูลค่านะตอนนั้นน่าจะอยู่ที่ซองละแปดสิบบาทนะครับแถมให้ฟรีๆเลยครับจัดไป
ดูผลงานครับ